สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีมุมมองของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่เกี่ยวกับวงการกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยใน episode นี้จะเป็นการแปลมุมมองของสื่อ Vietnam และก็แฟนฟุตบอลของพวกเขา หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ สื่อดังในบ้านเขาอย่าง VN Express ได้มีการตีพิมพ์บทความปลุกใจชาว Vietnam ก่อนเกมซูซูกิคัพรอบตัดเชือกกับทีมชาติไทยของเราด้วยบทความที่มีชื่อว่า หลักฐานที่เชื่อว่า Vietnam จะสามารถชนะไทย โดยในบทความชิ้นนี้ทั้งสื่อของ Vietnam ได้มีการวิเคราะห์ถึงเหตุผล 6 ข้อที่พวกเขามองว่าจะทำให้ทัพดาวทองนั้นสามารถล้มทัพช้างศึกของเราได้ ซึ่งผมจะสามารถสรุปเป็นข้อๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันดังต่อไปนี้ครับ โดยเหตุผลข้อแรกที่ทาง VN Express นั้นได้กล่าวถึงก็คือ เจอกับทีมชาติไทยนั้นดีกว่าเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ โดยในประเด็นนี้ทั้งสื่อเหงียนได้มองเรื่องนี้ว่า ในแง่ของความแข็งแกร่ง สิงคโปร์นั้นเทียบไทยและก็ Vietnam ไม่ได้ แต่ว่าการได้เล่นในบ้านมันจะสร้างความได้เปรียบให้กับสิงคโปร์อย่างมหาศาล เพราะว่ารายการระดับภูมิภาค กรรมการมักที่จะเอนเอียงไปทางเจ้าถิ่น ดังนั้นจึงต้องการให้ Vietnam ได้เล่นกับทีมที่แข็งแกร่งด้วยความยุติธรรม มันจะดีกว่าการต้องไปเจอกับนกหวีดที่มันบิดเบี้ยว ส่วนเหตุผลที่พวกเขาคิดว่าจะทำให้ชนะไทยได้ข้อต่อมาก็คือการที่พวกเขาได้กลับไปเล่นเกมที่ตัวเองถนัด ซึ่งเรื่องนี้พวกเขาได้มองว่า พัค ฮังซอจะได้มีโอกาสกลับไปเล่นเกมรับและก็โต้กลับที่เป็นดั่งแบรนด์ของพวกเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่เป็นบางสิ่งที่ทีมชาติ Vietnam ไม่ได้มีโอกาสโชว์ออกมาเลยในรอบแบ่งกลุ่ม เมื่อต้องเจอกับคู่แข่งที่เน้นตั้งรับกันอย่างเหนียวแน่น ซึ่งในเรื่องนี้ทุกคนก็ต่างได้เห็นในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 กันมาแล้ว ว่าแท็กติกแบบนี้ของนักเตะเสื้อแดงนั้นอันตรายมากแค่ไหน ไทยเองก็เคยมีความยากลำบากอย่างมากกับวินัยในการเล่นของ Vietnam แน่นอนว่าเราจะเฝ้าบ้านแต่ว่าจะรอโอกาสที่จะโต้กลับอย่างรวดเร็วอยู่เสมอ ส่วนเหตุผลข้อที่ 3 ที่คิดว่า Vietnam จะล้มไทยได้ก็คือ ไทยนั้นขาดความเสมอภาคในเจเนเรชันโดยในประเด็นนี้ทางสื่อเหงียนได้มองว่า ไทยนั้นมาแข่งขันในครั้งนี้ยังต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของแม่ทัพเก่าอย่างแดงดา ไกรสอนชนาธิปและก็ธีราทรในขณะที่ผู้เล่นรุ่นน้องอย่างสุภโชคหรือสุภชัยนั้นยังคงมีช่องว่างกับรุ่นพี่อยู่ค่อนข้างมาก ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงของทีมชาติไทยเมื่อต้องพบกับคู่แข่งที่รู้วิธีใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น ทีมแชมป์ AFF Suzuki Cup 5 สมัยจะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน ในขณะที่เหตุผลข้อที่ 4 ที่พวกเขามองว่าจะทำให้ชนะไทยได้ก็คือ การที่ Vietnam นั้นมีทีมเวิร์กที่ดีกว่าทีมชาติไทย โดยในข้อนี้ทางสื่อเหงียนได้มองว่าแนวรุกของทีมชาติ Vietnam ส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้เล่นหน้าเดิมที่ได้ต่อสู้ด้วยกันมาหลายปีในหลายๆเวทีทั้งใหญ่และเล็ก ดังนั้นความสามัคคีปรองดองและก็ประสบการณ์ในการต่อสู้ที่แท้จริงจึงดีกว่าทีมชาติไทยอยู่เล็กน้อย ปัญหาใหญ่ของโค้ชพักนั้นมีแค่ที่พวกเขาไม่สามารถใช้บริการของวานลัม วานเฮา ฮางดุงและก็ตรองเฮืองได้ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความเท่าเทียมกันระหว่างผู้เล่นของ Vietnam นักเตะ Vietnam ยังดีเพียงพอสำหรับการทดแทนข้อบกพร่องนั้นได้ ส่วนเหตุผลในข้อที่ 5 ที่ทาง VN Express นั้นได้วิเคราะห์มานั้นก็คือ ไทยนั้นจะกดดันมากกว่า Vietnam ในครั้งนี้ ซึ่งในประเด็นนี้ทางสื่อเหงียนได้มองจุดนี้ว่า การเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาอย่าง Vietnam ในยุคของโค้ชพักมันทำให้ไทยนั้นต้องสูญเสียตำแหน่งพี่ใหญ่ในอาเซียนไป เพราะ Vietnam ได้เข้ามาครองความเป็นเลิศใน 2 รายการใหญ่สุดของอาเซียนทั้ง AFF Suzuki Cup และก็4เกมตามลำดับ ซึ่งในความตื่นตระหนกนั้น ไทยเองก็ยังตกรอบในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจากการเล่นในกลุ่มเดียวกันกับคู่แข่งหมายเลขหนึ่งดังนั้นแรงกดดันในการฟื้นคืนตำแหน่งมันจึงหนักขึ้นอยู่บนเท้าของผู้เล่นไทย ซึ่งนั่นมันจะเป็นเวลาที่พวกเขาสามารถเปิดเผยข้อผิดพลาดออกมา และก็จะเป็นโอกาสของ Vietnam ที่จะยัดเยียดความโศกเศร้าให้กับพวกเขา ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่พวกเขามองว่าจะนำไปสู่การชนะไทยได้ก็คือ การที่ทีมชาติ Vietnam นั้นยังไม่เสียสักประตูเลยในรายการ AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้ ซึ่งในจุดนี้ทางสื่อเหงียนได้ระบุว่าจำเอาไว้ว่า Vietnam นั้นยังไม่เสียประตูเลยจาก 4 แมตช์ในรอบแบ่งกลุ่ม ในขณะที่แนวรุกเองก็ระเบิดประตูกันได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งเทียนลิน กงเฟืองจนไปถึงกวงไฮทุกคนล้วนสามารถทำประตูกันได้หมด เรามีความหลากหลายมากในการทำประตู และก็ยังบวกด้วยพลังป้องกันโดยธรรมชาติจากกองหลังที่มีประสบการณ์ที่เป็นหัวใจหลัก ดังนั้นชาว Vietnam จึงสามารถฝันได้ถึงผลการแข่งขันที่มันเป็นประโยชน์สำหรับทีม ซึ่งจากตรงนี้เมื่อสรุปจากเหตุผลทั้ง 6 ข้อดังกล่าว ทางสื่อเหงียนจึงได้มองว่าการพบกับทีมชาติไทยมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายสำหรับทีมชาติ Vietnam พร้อมกับทิ้งท้ายบทความไว้ด้วยว่า อย่าลืมนะว่าเรานั้นเป็นแชมป์เก่า จงก้าวลงไปในสนามด้วยทัศนคติของราชา ครับ นั่นก็เป็นมุมมองจากทางสื่อเหงียนอย่าง VN Express ที่ผมได้แปลสรุปมาฝากกัน ซึ่งจากบทความนี้ก็แน่นอนว่ามันได้สร้างพลังอันลุกโชนให้กับแฟนฟุตบอลชาว Vietnam กันได้มากพอสมควรเลย แต่พวกเขาจะมีคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาว Vietnam คนแรกได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้เสพบทความนี้ด้วยการกล่าวย้ำคำคมท้ายบทความนี้ว่า เจ๋งมากเลย อย่าลืมว่าเราคือเจ้าของถ้วยแชมป์จงก้าวลงสู่สนามอย่างราชา ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า เห็นด้วยกับผู้เขียนนะ มันเป็นผู้เล่นไทยที่จะกดดันมากกว่าเรา และผมก็เชื่อว่าดวงดาวแห่งชัยชนะมันจะเป็นของ Vietnam ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า เราคือแชมป์เก่า ถ้าเราต้องการแชมป์ก็ต้องชนะคู่แข่งทุกทีม คนไทยนั้นต้องเป็นฝ่ายที่กลัว Vietnam มากกว่า ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยกับบทความชิ้นนี้ว่า ใช่เลย Vietnam ไม่ต้องการที่จะพบกับเจ้าภาพ เจอกับไทยมันจะไม่มีความกดดันในแง่ของแฟนบอลแล้วก็กรรมการมากนัก คุณพาร์คจะสามารถเล่นกลได้ เชื่อผมเถอะ Vietnam จะเข้ารอบชิงแล้วก็ป้องกันแชมป์ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเชื่อมั่นด้วยว่า ฟุตบอลที่มันทันสมัยมันไม่ต้องกลัวทีมไหน เหนือสิ่งอื่นใด Vietnam ได้ไปเล่นในระดับทวีปมาแล้ว ดังนั้นจะไปกลัวอะไรกับทีมชาติไทย ผมคิดว่า Vietnam จะสามารถทำได้ดีในการเผชิญหน้ากับไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า ในครั้งนี้ไทยจะบีบเราให้กลับไปเล่นเกมที่ถนัดแทนสไตล์การเล่นที่มันดูแปลก และชาวไทยก็จะได้เจอกับกำแพงที่แม้แต่ยักษ์ใหญ่ของเอเชียยังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการต่อกรด้วย หัวของพวกเขาจะต้องกระแทกกับกำแพง แล้วก็จะต้องโดนยิงประตูมากมายแบบคาดไม่ถึง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ผมคิดว่าเราจะเล่นกันได้แบบสบายๆ แล้วก็รอโจมตีคู่แข่งแบบเซอร์ไพรส์ มันจำเป็นที่เราจะต้องยิงผ่านคู่แข่งขัน เพื่อที่จะให้กองหน้าสามารถเข้าไปแทรกตัวเข้าไปทำประตูได้ เราจึงจะต้องมีการฝึกซ้อมการยิงไกล ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ได้มองว่า ผมกลัวแค่ผู้เล่นหมายเลข 5 ของไทยที่แข็งแกร่งแล้วก็มีประสิทธิภาพหน้าปากประตู ที่จะทำให้แนวรุกของ Vietnam นั้นยากที่จะทำสกอร์ได้ แต่สำหรับผู้เล่นอย่างชนาธิปแดงดาหรือสุประโชคนั้น มันไม่ได้มีอะไรเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า มันเป็นความถูกต้องถ้าจะบอกว่าการพบกับทีมชาติไทยเร็วในรอบรองมันไม่ได้เป็นไปตามแผน แต่ผมคิดว่าถ้าคุณต้องการที่จะคว้าแชมป์คุณก็ต้องพบกับพวกเขาไม่ช้าก็เร็ว ผลลัพธ์ที่มันจะออกมาก็คือ ไทยจะยังคงไม่สามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ โค้ชของพวกเขาก็จะต้องลาออก แค่คิดเนี่ยผมก็เริ่มที่จะปวดหัวแทนซะแล้ว ในขณะที่ชาว Vietnam คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกว่า ผมเชื่อว่าเมื่อเราได้กลับไปเล่นในสไตล์ที่ถนัด เราจะได้เห็นเพื่อนชาวไทยของเรากลับบ้าน แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีแฟนบอลจำนวนมากมายที่ได้เข้ามาแสดงความเห็นด้วยกับบทความชิ้นนี้ของทาง VN Express แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังมีแฟนบอลบางส่วนของ Vietnam เช่นกัน ที่ก็ได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้แตกต่างออกไป อย่างเช่นแฟนบอลคนนี้ที่ได้มาโต้แย้งว่า แต่ถ้าตามทฤษฎีแล้ว เรายังคงแพ้ไทยนะ เราเสมอในรอบแบ่งกลุ่ม แต่ว่าไทยนั้นคว้าแชมป์กลุ่มมาได้ ตามทฤษฎีแล้วเนี่ย เมื่อเทียบนักเตะแต่ละคนระดับของนักเตะไทยก็ดีกว่าเราด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์หลังจากที่ได้อ่านบทความนี้ด้วยว่า เกมรับของ Vietnam มันยากที่จะต่อกรมากอย่างนั้นเหรอ UAE ใช้เวลา 50 นาทีเพื่อยิง 3 ประตูจาก Vietnam ญี่ปุ่นก็น่าจะยิงได้ 2-0 ตั้งแต่ 16 นาทีในครึ่งแรกถ้าไม่มี VAR เข้ามาช่วย โอมานกับซาอุดิอาระเบียก็สามารถยิงเราได้ถึง 3 ลูก แถมออสเตรเลียกับซาอุเนี่ยยิงเราได้ง่ายๆตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก เกมกับออสเตรเลียนั้นพวกเขาก็ส่งบอลเข้าตาข่ายไปถึง 2-3 ครั้งด้วย แต่ว่ามันเป็นประตูแค่เพียงลูกเดียวเท่านั้น ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ผมเป็นแฟนบอลนะ แต่เมื่อผมเห็นไทยผมเองก็รู้สึกประหม่าเช่นกัน ก็หวังว่าผู้เล่นของเราจะมีความเชื่อมั่นที่มันไม่เหมือนกับผมนะ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ความเกรงกลัวไทยเนี่ยมันได้ฝังรากลึกอยู่ในคนรักฟุตบอลชาว Vietnam เป็นส่วนใหญ่ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองว่า ใน 2-3 เกมที่ผ่านมาที่ Vietnam สามารถทำประตูได้เนี่ยมันมาจากการเร่งบีบคู่ต่อสู้ให้ทำผิดพลาด แต่คุณจะไม่สามารถทำประตูได้เมื่อคุณกลับไปตั้งรับแล้วก็โต้กลับ ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวถึงบทความนี้ด้วยความไม่พอใจว่า ทำไมเราต้องรับแล้วโต้ด้วยทำไมถึงไม่ครองเกมสู้ ผมต้องการทีมชาติ Vietnam ที่เล่นกันด้วยสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ไทยนั้นไม่ใช่ญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าอิหร่าน จงเป็นผู้พิชิตแทนการเป็นผู้ถูกพิชิต ซึ่งก็คล้ายกันกับแฟนบอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า การรับและโต้กลับเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่ทีมที่อ่อนแอใช้เล่นกับทีมที่มันแข็งแกร่งกว่าทำไมเราถึงต้องใช้มันด้วย นี่มันทีมชาติไทยนะ ไม่ใช่ชาติเอเชียตะวันตกหรือว่าญี่ปุ่น ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นบทความปลุกใจของทางสื่อเหงียนอย่าง VN Express และก็คอมเมนต์อันเปี่ยมด้วยพลังอันลุกโชนของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam หลายๆคน ก่อนเกมซูซูกิคัพรอบรองชนะเลิศกับทีมชาติไทย ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเพื่อเป็นการ warm up รับเกมสุดคลาสสิกระหว่างทัพดาวทองกับทัพช้างศึกที่จะเริ่มต้นอุบัติขึ้นกันในช่วงกลางสัปดาห์นี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆฟังแล้วคิดว่าพอจะได้สาระหรือว่าความบันเทิงกลับไป ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกดถูกใจกันไว้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ